สวัสดีครับ วัดพระสวยนะครับ วันนี้ มีพระอะไรมาแบ่งปัน เดี๋ยวเชิญรับชมเลยนะครับพี่ๆนี่ครับ องค์แรก เป็นพระ กิ่งพระชัยวัดหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับเป็นพระ วัด จังหวัดลพบุรีนะครับ นี่ครับเป็นเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลพบุรีอีกหนึ่งรูปนะครับหลวงพ่อเพี้ยน องค์นี้เป็นรุ่นเจริญพรนะครับปี 2554 ครับนี่ เป็นพระกิ่งกับพระชัยวัดนะครับ นี่ครับ มีต่อโค้ดครบนะครับนี่ครับสวยๆเลยพร้อมกล่องครับพี่ๆคู่นี้เอา700นะครับ นี่ครับ ต่อไปก็เป็น พระปิดตายันยุ่งนะครับหลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง จังหวัดอยุธยารุ่นหนึ่งนะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะ สร้างปี 2532 นะครับ นี่ รูปแบบหลวงพ่อแพรก็มีนะครับแบบนี้นี่ รูปแบบเดียวกันเลยนะครับเป็นพระปิดตายันยุ่งแบบนี้แต่ว่าหลวงพ่อแพรก็จะเป็นยันของหลวงพ่อแพรด้านหลังนะครับอันนี้เป็นยันหลวงพ่อเชิญ วัดโคกทองปี 32นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับ องค์นี้ผมเอา400นะครับสวยมากเลยครับ ผมเอา400ต่อไปนี่ครับเป็นพระสมเด็จ วัดเกศไชโยนะครับ เป็นรุ่นประวัติศาสตร์ปี 31เป็นพิมพ์5ชั้นกับพิมพ์6ชั้นอกล่องครับ นี่ ไม่มีกล่องนะครับ นี่ครับมีตายางนี่ครับเห็นไหมครับ ด้านหลังเป็นตารางแบบนี้นะครับเป็นปี 31นี่ พระสวยน่ารักเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีกล่องนะครับพี่ๆนี่ครับคู่นี้เอา500นะครับ 2องค์เลย ปี 31นะครับรุ่นประวัติศาสตร์มีผงมวลสารเก่า นี่ก็เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับพี่ๆนี่ครับ แต่ว่าออกวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปี 06นี่ครับ พิมพ์พวกนี้เป็นพิมพ์พวกพระแจกกรรมการนะครับนี่ครับดูด้านหลังนะครับดูง่ายมากๆเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อนิดนึงก็ได้ครับ นี่ครับ เนื้อสวยมากครับ นี่ เป็นวัดปราสาทปี 06นะครับพิมพ์วัดเกศชโยอีกพิมพ์หนึ่งนี่ครับ นี่ พิมพ์นี้หายากนะครับเนื้อก็สวยมากเลยองค์นี้ผมเอา500นะครับพี่ๆนี่ครับ วัดปราสาทครับต่อไปเป็น พระปิดตารุ่นแรกปี 14หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นี่ครับรุ่นแรกเป็นยันเล็กนะครับเป็นยันเล็กเป็นเนื้อเกสร นี่ครับเป็นยันเล็กนะครับ ถ้ายันใหญ่ก็จะเป็นรุ่น2นะครับ นี่ครับ เป็นยันเล็กรุ่นแรกเนื้อเกสร นี่ครับ เหลี่ยมแบบวินเทจเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเนื้อลายแพงนะครับเนื้อลายถึง 2,000 เลยนะครับ 2,000 กว่า องค์นี้ผมเอา900นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับรุ่นแรกยันเล็ก ผมเอา900นี่ครับวันนี้ผมได้มาอีกเหรียญแล้วนะครับเหรียญหลวงพ่อแพร รุ่น อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญรวงข้าวนะครับ สายหลวงพ่อแพรก็จะเรียกว่าเหรียญรวงข้าวหลวงพ่อแพรครับ นี่ครับ ปี 21ปี 21นะครับนี่ครับ เหรียญสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้ค่อนข้างหายากนะครับนี่ครับ เทียบกับเหรียญ M16 นี่หายากกันเป็นครึ่งๆนะครับ นี่ครับ ผมเอา 1,500 นะครับเหรียญนี้ สภาพยังสวยผิวเดิมหิ่งๆเลยครับจมูกโดนนิดเดียวครับ นี่ครับ ดูรวงข้าวนะครับ เป็นเม็ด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 เลยครับ ผมรับประกันพระผมแท้ทุกองค์ทุกสนามนะครับพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วง เนี่ยครับ เหรียญนี้ผมเอา 1,500 นะครับ เหรียญสุดท้ายนี่ครับเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นเหรียญใต้ร่มเย็นนี่ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องถือแบบนี้ให้กล้องมันซูม เนี่ยครับเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นนะครับ องค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับไม่ค่อยเจอส่วนมากจะเจอแต่เนื้อทองแดง เป็นบล็อกยันจุดนะครับเหรียญใต้ร่มเย็นปี 2526 ประสบการณ์มีนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ มันจะมีรอยถลอกนี่ครับเป็นรอยสภาพใช้มาหน่อยนะครับแต่ว่า ลอกไปแล้วก็จะเห็นเป็นเนื้ออัปปาก้าเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นจมูกลอกๆนิดๆนะครับเห็นไหมครับจมูกอะ ลอกๆแล้วเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับหายากนะครับเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิล นี่นะครับเป็นบล็อกยันจุด นี่เป็นบล็อกยันจุด เดี๋ยวผมจะส่องเส้นวิ่งให้ดูนะครับ จะเห็นไหมเนี่ย นี่ครับเส้นวิ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เส้นวิ่งไม่ค่อยเห็นนะ องค์นี้ แต่ส่องจริงๆเห็นวิ่งเยอะเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเหรียญนี้ผมเอา 1,500 นะครับ ไม่ค่อยได้มาแล้วนะครับเหรียญใต้ร่มเย็น นี่ครับดูขอบข้างครับ พระดูง่ายนะครับผมรับประกันพระแท้ทุกสนามนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ผมเอา 1,500 นะครับ ครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับมีน้อยแต่ว่ามีนะครับวันนี้ ขอบคุณมากๆครับ